รายการที่สามส่วนหนึ่งชุดที่ห้า ลู่ที่หนึ่ง สุภวิทย์มาโก้ชาร์คทีม ลู่ที่สอง อาชิรวัฒน์จอร์จสวิมมิ่ง ลู่ที่สาม อนาวิน จอร์จสวิมมิ่ง ลู่ที่สี่ เดวิด ราชภัฏตากศิลามหาสารคาม ลู่ที่สี่ ภูมิรพี สุรินทร์สวิม ลู่ที่หก ธรรมวัฒน์ชมรมว่ายน้ำจังหวัดอุบลราชธานี ลู่ที่เจ็ด ภูมิพัฒน์จอร์จสวิมมิ่ง ลู่ที่แปด ณัฐภักดิ์แซดสามสวิม
Take your mark.
ดูซึ่งเขาเรียกว่า
แล้วคือเอิดไม่
ยืดได้ลูกเด้อยืดเด้อ
สี่ร้อย
สี่ร้อยเลย จับตัว คุณได้
รอเลย รับโลบนตีมากเลย
ก่อไปก่อไป ยืดยืด ยืดไปยืดไป ไป ต่อไป
ร้อยหนึ่ง
ต่อหนึ่ง
มันจะได้ร้อยหนึ่งโอ้ย
ก็ยืดยืด ยืดไปยืดไป
มันหนักมันหนักมันเป็นคน ก็บอกหมอ
ขอหมวกชมพู่คุณ
ขอบอกเรือ
ไปขอยังหมวกเหลือง
เอาสิ
เขาบอกไม่บอกว่าสีอะไรอ่ะ
ขอหมวกชมพู่นี่
เออบอกสีมันนั่นสิ
เหลือง
ขอบอกเรือมาเนี่ยมันบอกเรื่องแม่งเรื่องกระแรงน้ำเขา
ก็ไปบอกมันเกาะไว้บ่ได้บอกหมวกสีหยัง
พอสีเลย
ก่อไปแล้ว
โอ้ยน่าลูกเลย
ยาว
บอกเอเดนด้วยหน่อย
เออก็บอกจะพูดลูกอย่าไปบอก โอ้ยลูกก็ได้เนาะ
เอเทนก็ออมสินหมายคุยกันหรือเปล่า
เออ
ไอ้ก็ลองหมายคุยกันหรือเปล่า
บอกเลยขอบอกชมพู่
เออหน่อยเออหน่อย ยาวอีก เร็ว เครื่องแล้วเครื่องแล้ว เครื่องแล้ว เฮ้ย เออ
ขอบอกชมพู่ลูก
ขอบวกชมพู เร็ว เร็ว เร็ว
จะเบิ่งกันสองคนไอ้น้อง พี่เอบอกมันดูกันเองเหรอพี่เอต้องบอกดูบอกชมพู่
เร็ว เร็ว เอ๊บ เอ๊บ
บอกเบิ่งบอกชมพู่
เร็ว เฮ้ย เร็ว เดี๋ยวฝากสปินที่ลูกให้ในห้องสามร้อย
มันขอบอกบอกชมพู่เลย
มาแล้วมาแล้ว
เน็ตเน็ตเน็ต ยาว
เอาไว้เทนเอาเว้ย
ยาว ยาว ยาว
บ่ายสโตกเดียวกันเลยเด่น
อ่า
บ่ายสโตก
เอาซ้อมสาเดียวกันเนาะ
เออสองสายเดียวกันดิ
เอาใครเอ๊ะพี่พรเหรอ
ไม่พี่ออมสินตี
เร็ว หมายคุยกันยังไง
บ่ายสโตกเดียวกันเลย
เอามีพี่พรด้วยไหมเนี่ย
มีนู่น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 อยู่ข้างบนนู่นเห็นไหม
เร็ว แข่งได้ เฮ้ย ไป ไป ไป
เดี๋ยวบ่ายคุยกันเองลูกไปแล้วบอกชมพู่
ไป ไป ยืดหน่อย ยืดไปออม ยืดไป ยืดเร็ว
แม่ลิงขอคิดด้วยนะเนี่ย
ยืดยืด
อันไปเบิ่งกับของบ่ายเบิ่งกันเอง
เล่นเลยเล่นเลยเทนทีนี้
สุดท้ายแล้วนะ ออกไป ไปเปิดเปิดเร็ว เปิดเร็ว เร็วเร็วเร็ว
รวบได้ไหม
เร็วเร็ว
มารวบได้ไหมรวบได้ไหม
เร็วเร็ว
รวบได้ไหม เออ
เร็ว
มา
เร็ว
ตื่นหรือยังตื่นหรือยังเร็ว
เปิดเร็วเปิดเปิดเปิดไปเปิด
เอ้ย
เปิดเปิด
เอาเว้ย เอาเว้ย ระยะทำการมาแล้ว
เร็ว
ระยะทำการมาแล้ว
สิบห้าเมตรระยะทำการ
ระยะทำการมาแล้วเออ
เอเทนระยะทำการเลย
เอ้ยแขนสั้นกว่าเว้ย เอ้ยเอาเว้ยแขนยาวกว่าเว้ย
โอ้ยหลานเยอะ